สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ทำนายโดยอาจารย์เบญจพร พรหมญาณนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครฟังเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางนะคะ การงานการเงินความรักนะคะ หรือการแนะนำ แนะแนวการแก้ไขนะคะ ลองฟังกันดูนะคะ เพื่อเป็น ประโยชน์สูงสุด กับบางดวงที่กำลังมีประเด็นมีปัญหานะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ มา ฟังกันเลยค่ะนะคะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ มีเป้าหมายเกี่ยวกับการเงินนะคะ กำลังคิดจะทำอะไรเกี่ยวกับการเงิน ก้อนหนึ่งนะคะ ฐานะทางครอบครัว ถือว่าดีนะคะ ถือว่าดีฮวงจุ้ยของบ้าน หมายถึง ฮวงจุ้ยตรงที่คุณพักอาศัยหรือตรงบ้านที่คุณอยู่ ประมาณว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ดีนะทำเลดีนะคะ หรือบ้านจะให้โชคนะคะ ถ้าพูดประมาณนี้ก็ลองเสี่ยงลอตเตอรี่เกี่ยวกับบ้านเลขที่บิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์อะไรที่เกี่ยวกับบ้านคุณนะคะ ประมาณนั้นลองเสี่ยงโชคดูนะคะ ถ้าไม่เคยถูกลอตเตอรี่มานานแล้วก็ลองเสี่ยง โชคเกี่ยวกับ ที่บ้านคุณนะ มีความร้อนอกร้อนใจอะไรอยู่นะคะ ก็ อย่าร้อนใจไปเลย เดี๋ยวมันเพิ่งเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะคะ อย่าร้อนใจไปเลยนะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันไม่มีอะไรจีรังและยั่งยืนนะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ ก็มันก็จะเป็นอยู่พักหนึ่ง เดี๋ยวก็จะมีทางออกนะคะ เกี่ยวกับญาติมิตรพี่น้องนะคะ ถือว่ามิตรดีญาติดีนะ ช่วยให้ความสำเร็จ ที่เขาบอกว่าคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนั่นแหละนะ ก็ถือว่าญาติมิตร ให้ความสำเร็จนะ แต่บาง ที่ ถ้าคบคนพาลก็พาลไปหาผิดนั่นแหละ เพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าญาติมิตรดีก็คือนั่นแหละ ก็เลือกในส่วนที่ดีที่จะคบนะคะ ระวังเกี่ยวกับบริวารจะเจ็บป่วย นะ อาจจะเป็นลูกหลานบริวารของคุณก็ได้นะคะ อาจจะปวดฟัน หรือปวดหลังปวดกระดูกอะไรของเขาก็ได้นะ หรือหาที่พักเกี่ยวกับ บุตรหลานของท่านนะคะ จะเป็นลูกหลานบริวารของคุณอาจจะมีการที่จะย้ายโรงเรียนหรือ จะหาที่พักหรือจะย้ายบ้านย้ายที่พักเพื่อที่จะให้ใกล้ที่ทำงานหรือที่โรงเรียนของลูกหลานบริวารนะคะหรือเกี่ยวกับตัวเองก็ได้นะคะ จะเริ่มงานทำอะไรใหม่ๆนะคะหมายถึงว่า ถ้าได้งานคนที่เคยตกงานแล้วมาได้งานใหม่ ก็อาจจะเพิ่งเริ่มนะคะอาจจะมีติดขัดมีปัญหาบ้างก็ใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวมันจะผ่านไปเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะก็เป็นแค่ใหม่ๆเท่านั้นนะคะ เกี่ยวกับคนรักนะหมายถึงถ้าคนโสด ก็อาจจะมีความหวังเกี่ยวกับ อยากได้คู่ครองอยากได้ภรรยานะคนเป็นผู้หญิงก็อยากได้ แฟนอยากได้คนรักนะคะหรือรออะไรเกี่ยวกับคนรักคู่ครองว่าเมื่อไหร่จะมาสู่ขอจะมาแต่ง หรือถ้าอยู่ในคู่ที่มีประเด็นกันก็ อาจจะมีประเด็นเกี่ยวกับการ จดทะเบียนอะไรเกิดขึ้นนะคะอาจารย์ก็ไม่อยากพูดนะมันเป็นเรื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะเอาเป็นว่าประมาณที่คนมีประเด็นแล้วกันนะคะ ระวังเจ็บป่วยดูแลสุขภาพให้ดีออกกำลังกายบ้างนะคะ ระวังจะป่วยเองนะคะในดวงเจ้าชะตาที่เข้ามาฟังสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ออกกำลังกายบ้างดูแลบ้างหรือพักผ่อนมากๆนะคะ เกี่ยวกับความรัก นะคะในบางดวงก็ลังเล หรืออาจจะ รักเพศเดียวกันไปเลยในบางดวงนะคะ หรือกำลังวิตกกังวลเกี่ยวกับความรักในคู่ที่มีประเด็นนั่นแหละดังที่พูดไปเมื่อกี้นะคะไปเบื้องต้นว่า อาจจะมีปัญหาในคู่ที่มีประเด็นก็อาจจะมีภาวะที่รอการจดทะเบียนหย่าหรือฟ้องร้องอะไรกันเกิดขึ้นแต่ถ้าในคู่ที่ไม่มีประเด็นก็ผ่านข้อนี้ไปได้นะคะ แต่ถ้าคนโสด ก็อยากให้โสดไปก่อน อยู่สวยๆหล่อๆกันไปก่อนนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเลือกรีบที่จะมีอ่ะ มันก็ได้มันก็มีแต่บอกว่ามันจะได้ ไม่ได้ดั่งใจอะประมาณนั้นอะนะก็คือยังไม่ถูกใจก็ควรจะรอไปก่อนนะก็ช้าๆได้พร้าเล่มงามเนาะ การงานมีการโยกย้ายเปลี่ยนกะเปลี่ยน รอบนะคะหรือย้ายสถานที่ทำงานหรือ ย้ายแหล่งกันไปเลยนะคะหรือจะเปลี่ยนอาชีพกันไปเลยก็ได้สำหรับบางดวงนะ เปลี่ยนกะก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะไป งานเลี้ยงงานปาร์ตี้งานฉลองงานไหว้ครูหรือไปทำบุญใหญ่ หรือจะได้งานที่เป็น หัวหน้าเขาหรือเป็น แบบการงานการอะไรอะประมาณว่างานของคุณอะมีการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเงินเดือนขึ้นหรือจะได้เป็นระดับที่ดีขึ้นอะนะคะ ในบางดวงก็จะเป็นนักวิชาการครูบาอาจารย์นักบวช หรืองานประจำก็ดีนะ บางดวงก็เริ่มที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นนายตัวเองนะเปิดกิจการเล็กๆค้าขายหรือทำอะไรของคุณก็แล้วแต่นะมีเกณฑ์ที่จะปรับเปลี่ยนอาชีพกันเลยนะ แล้วก็นะคะในบางดวงเจ้าชะตาก็มีเกณฑ์จะซื้อขายเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ หรือได้มรดกตกทอด นะเน้นไปด้วยเรื่องอสังหาหรือที่ดิน มีความสำเร็จหรือจะซื้อจะขายของมีค่าที่อยากได้ก็ได้นะคะ หรือมีของมีค่าอาจจะเอาไปขายเอาไป อะไรหรืออยากจะซื้อเข้ามาก็ได้นะเป็นการซื้อการขายเกี่ยวกับของมีราคามีค่า หรืออสังหาเกิดขึ้นนะคะ แบกภาระหนักนะ หรือบางดวงเจ้าชะตามีเกณฑ์การเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น แต่เน้นระวังเรื่องสุขภาพการเจ็บป่วยนะคะ ควรเสริมสวดมนต์สร้างบารมี ในบางดวงที่ ไม่เคยไหว้เจ้าที่นานแล้วหรือไม่เคยไหว้เลยให้ไหว้เจ้าที่ด่วนนะคะ หรือบนไว้ แก้หรือยังนะคะหรือเพิ่งขอนะคะถ้าไม่เคยไหว้เลยก็ควรจะเซ่นไหว้เจ้าที่หน่อยนะเพราะว่าบอกว่าการงานมีการปรับตัวที่ดีขึ้นหรือเงินเดือนจะขึ้นเพราะฉะนั้นควรที่จะไหว้เจ้าที่ที่ทำงาน และที่บ้านด้วยยิ่งดีถ้าไม่เคยไหว้เลยนะคะ มีเกณฑ์เดินทางต่างจังหวัด เดินทางไกลนั่นแหละนะคะหรือได้ไปไกลถึงต่างประเทศนะคะ งานด้านบันเทิงสวยงาม กินใช้หรืองานด้านบริการ ถือว่าเป็นงานที่ถูกโฉลกนะคะ จะมีการเงินเข้ามาช่วยนะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภนะบอกไปในเบื้องต้นแล้วว่า มีหมายถึงว่าฮวงจุ้ยที่บ้านคุณดีนะอาจจะลองซื้อเสี่ยง เกี่ยวกับลอตเตอรี่บ้านเลขที่หรือที่ อยู่อาศัยหรือ ใบเสร็จอะไรเกี่ยวกับบิลค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ค่างวด อะไรของคุณก็แล้วแต่นะผ่อนบ้านผ่อนอะไรนั่นแหละ รอบๆตัวคุณนั่นแหละนะคะถ้าดวงมีโชคคุณก็จะมีโชคเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะมีโชคสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ สำหรับความรักที่คู่ที่มีประเด็นให้ระวังบุคคลที่3นะคะถ้ามีครอบครัวแล้ว ให้ระวัง เผลอใจหรือ เผลอเลอไปรัก บุคคลที่3ที่เข้ามานะคะ หรือ มีบุคคลนอกเข้ามาหาคุณก็ได้นะคะในสมมติถ้าคุณมีคู่มีแฟนแล้วคนภายนอก บุคคลที่3เข้ามาปลื้มมาชอบคุณก็ได้นะมันถูกชะตาต้องตาต้องใจ นะคะแอบหลงไหลได้ปลื้ม แต่กลายเป็นว่าเรามีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วหมายถึงคุณ หรือคุณ ไปหลงไหลได้ปลื้มคนมีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วก็ได้นะทำให้เกิดการ หึงหวงหวาดระแวงมีความขัดแย้ง หรือบางคู่บางดวงก็มีถึงขั้น มีเรื่องมีราวกันวุ่นวายนะ ฟ้องร้องกันเลยวุ่นวายนะคะก็มีเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ประเด็นแล้วกันว่ามันเล็กใหญ่แค่ไหนแต่ก็ควรให้ระวังเพราะจะมี เหตุเกิดการหึงหวงหรือการไม่เข้าใจผิดกันได้นะคะ ก็ประมาณว่าอย่าเอาแต่ใจแล้วกันนะในบางดวงที่ยัง มีนิสัยมุทะลุ เอาแต่ใจ ใจน้อยแสนงอนอะไรแบบนั้นนะบางทีบางอย่างก็ประชดไปอย่างนั้นน่ะไม่ได้ตั้งใจหรอก นะ แต่อย่าใช้คำพูดว่าบอกว่ามีดีนักดีซะมีซะเลยมันก็ไม่ใช่นะคะอันนี้มันประชดแบบนี้มันทำให้บ้านแตกนะคะ เพราะว่าอาจารย์เคยเจอมากับตัวเองแล้วรู้ บอกว่ามีก็มีซะเลยมันไม่เกี่ยวคนเรามันมีอยู่แล้ว มันก็อ้างไปเรื่อยนะคะ ก็อันนี้เอาเป็นเคสตัวอย่างของอาจารย์แล้วกันนะคะก็ประมาณอย่าไปอ้าง แบบนั้นเพราะว่ามันการเห็นแก่ตัวและใจร้ายสำหรับคู่ครองคนรักของคุณ นะคะก็แค่ความรู้สึกของคนที่ จะฟังด้วย นะคะ หรือในบางดวงเจ้าชะตาจะได้ลาภสัตว์สองเท้าสี่เท้านะคะ ได้ นะหรือในบางดวงเจ้าชะตาก็คือ นะถ้าคุณเป็นผู้ชายดวงเป็นผู้ชายภรรยาคุณก็จะได้ จะตั้งครรภ์ ลูกคนต่อไป หรือเป็นลูกคนแรกก็แล้วแต่นะคะ หรือถ้าคุณเป็น ประมาณนั้นถ้าคุณเป็นผู้ชายดวงคุณเป็นผู้ชายคุณก็จะมีลูกแหละน่าจะได้ลูกได้ภรรยาจะท้องนะ หรือถ้ายังไม่แต่งงานกับคุณจะไปทำผู้หญิงท้องแหละแล้วคุณก็ต้องรับผิดชอบแหละ <laughs> นะคะ หรือจะตั้งครรภ์หรือกำลังจะคลอดบุตรคลอดลูกได้ง่ายนะคะแบบว่า นะถ้าไม่มีเกณฑ์นี้แล้วในดวงที่เข้ามาฟังนะคะก็เป็นลักษณะที่คุณจะได้ลูกได้หลานบริวารเพิ่ม สัตว์สองเท้าสี่เท้าอะไรก็ได้นะคะ นี่สองเท้าหมายถึงอะไรนะ นกก็ได้ สี่เท้าก็เป็นหมาเป็นแมวเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะเนาะ สองเท้าก็เป็นเบบีก็ได้นะคะ <laughs> นะคะ มีเด็กเล็กๆมา หรือจะได้ลูกได้หลานเอามาเลี้ยงมาดูแลเองก็ได้นะ อาจจะเป็น ญาติกันเอาลูกหลานมาฝากก็ได้นะคะ ประมาณนั้นหรือมาจ้างเลี้ยงก็ได้ นะคะ มีเป้าหมายเกี่ยวกับการเลี้ยง งานเลี้ยงงานแต่งนะคะ หรือในบางคู่กำลังจะ ไม่อยากใช้คำพูดว่าท้องแล้วแต่งงานก็ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> สมัยนี้ บางคู่ก็ ทดลองอยู่กันก่อนแต่งก็ได้นะ ก็เป็นภาวะที่จะได้แต่งงานแล้วกันเนาะ หรือ ก็มีการรวบรัดให้แต่งงานหรืออะไรเกิดขึ้นนั่นแหละนะอาจารย์จะไม่พูดมากเสียงแหบแล้วเจ็บคอ <laughs> นะคะ ประมาณนั้นก็คือคนโสดคนม่ายก็มีเกณฑ์ที่ จะมีการสู่ขอมั่นหมายได้ตบได้แต่งนะ แต่ให้ระวังความขัดแย้งนะข้อนี้ก็คือตกลงกันดีๆแล้วกันจะแต่งจะขมา จะสู่ขอจะสินสอดเท่าไรนะคะ ประมาณนั้น นะคะ ก็ให้มันได้ดั่งใจแล้วกันนะ ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่อง นะ ก็คือถ้าตกลงกันว่าจะขมาแต่เอา ขันหมากมาตั้งโต๊ะจีน ปรากฏว่าค่าใช้จ่ายเป็น ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำทีนี้แหละนี่หัวโตเลยนะคุณ เพราะฉะนั้นคุยกันให้เรียบร้อยนะ ว่าผู้ใหญ่หรือคุณสองคน จะทำยังไงกันต่อนะคะ หรือลูกหลานบริวารของคุณ นะ ในบางดวงที่ อายุอานามพอที่จะมี ลูกสะใภ้ลูกเขยกันแล้ว ก็อาจจะมีประมาณนี้เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตกลงกันให้ดีนะคะ เกิดขึ้นได้นะคะ ก็ระวังความหึงหวง แล้วมีเกณฑ์ให้ขัดแย้งถึงขั้นที่จะแยกทางกัน แต่ก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะ เพราะว่าผู้ใหญ่จะลอมชอมจะช่วยให้คุณดีกันประมาณนั้นนะคะ อาจจะ ผู้ใหญ่มาช่วย นะคะทำให้ หรือเกรงใจผู้ใหญ่นะ เป็นผู้แนะนำให้หรือบางคู่ก็อาจจะคุมถุงชนมาประมาณนั้นนะ ก็จะเกรงใจในผู้ใหญ่หรือเกี่ยวกับ ธุรกิจในครอบครัว นะคะ ประมาณนั้น มีการลังเลเกี่ยวกับการเปลี่ยนงานนะคะ เพราะฉะนั้นก็เสี่ยงทายดูแล้วกัน นะคะ ถ้าอยากได้งาน คุณก็จะได้เปลี่ยนนะคะ ถ้าคุณไม่อยากได้ก็คุณก็อยู่ที่เดิม แต่เน้นให้ไหว้เจ้าที่หน่อยนะ ถ้าอยากได้ในที่เดิมๆแล้วเงินเดือนขึ้น ถ้าคุณต้องการแบบนี้คุณก็เซ่นไหว้เจ้าที่หน่อยขอพรเจ้าที่หน่อยนะคะเพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ปรับเปลี่ยนเลื่อนขั้นเงินเดือนขึ้น หรือปรับเปลี่ยนในที่เดิมๆแค่ย้ายแผนกหรือมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้น ขยับตัวดีขึ้นผลงานดีขึ้น เงินเดือนก็อาจจะมากขึ้นด้วยนะคะก็ควรที่จะไหว้เจ้าที่ที่ทำงานนะคะถ้าใครเจ้าชะตาไหนไม่เคยไหว้เจ้าที่ทั้งที่บ้านที่ทำงานก็ ช่วยจัดด่วนเลยนะคะ ในคู่ที่มีประเด็นควรจะ เคลียร์กันดีๆแล้วกันนะคะเพราะว่าคุณต้องยังไงคุณก็ เลิกกันไม่ขาดคุณต้องดูแลครอบครัวต่อไปนะคะ อาจจะลิ้นกับฟันบ้างอะไรกันบ้างหึงหวงกันบ้างก็ช่างเถอะนะคะเพราะฉะนั้น กรรมดีก็จะส่งผลช่วยให้คุณ ไม่ถึงขั้นแตกหักนะถ้ากรรมไม่ดีก็อาจจะถึงขั้นไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นก็พิจารณาและกันว่าคุณทำอะไรมานะคะก็ทุกอย่างก็อย่าประมาทละกันนะคะ ถ้าคุณไม่อยากให้เป็นแบบ ที่ไม่ดี คุณควรที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ แล้วก็หักห้ามใจตัวเองในบุคคลที่3ที่เข้ามานะคะไม่ว่าจะเข้ามาหรือคุณจะออกไปชอบข้างนอกหรือข้างนอกเข้ามาชอบภายในบ้านของคุณในคนของคุณ ก็ประมาณนั้นละกันนะคะ ก็ระวังใจตัวเองละกัน จะได้ไม่ บ้านแตกสลายขาดนะพูดภาษาบ้านๆกันเลยนะคะก็คือ รัก คนในครอบครัวดีกว่านะคะจะไปรักคนมีเจ้าของก็บ้านพังค่ะ นะคะก็ สำหรับดวงของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ก็ไม่มีอะไรมากนะคะในรอบปักษ์นี้นะคะก็ทำนายตั้งแต่ วันนี้ จนถึง ปลายปีธันวากันเลยนะคะเราก็จะวนไปด้วย ปีของดวงของผู้ที่เกิด หมายถึงรวมๆกันไปก็จะเริ่มทำของปี 64 ก็คือปีหน้านะคะรอบนี้ก็คงเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วกันนะคะก็เดี๋ยวอาจารย์จะทำคลิปต่อๆไปก็อาจจะเป็นของปีใหม่แล้วกันเนาะ ก็อาจารย์ก็เวลาไม่ค่อยมีนะคะทำงานประจำด้วยนะคะก็สงสัยอะไรหรืออยากสอบถามอะไรก็ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ สอบถามมาได้นะคะก็จะแนะนำให้ถ้ามีอะไรที่อาจารย์แนะนำได้ก็จะแนะนำให้นะคะ ขอบคุณสำหรับ Subscribe ไลค์แชร์และกระดิ่งและคอมเมนต์ดีๆและผู้ติดตามใหม่ติดตามเก่านะคะและผู้ที่ผ่านมาพบมาเจอ คลิปนี้และพลังงานตรงกับคลิปนี้นะคะ เพราะว่า อาจารย์ก็ดูดวงมาเป็น10 ปีแล้วเพิ่งได้มาทำคลิปได้ประมาณ ปีหนึ่งนะ แต่ก็ยังทำอะไรไม่ค่อยเป็นนะคะก็ต้องขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะคะก็จะพยายาม ปรับ พัฒนาในการทำคอนเทนต์หรือปกอะไรให้สวยๆนะคะแต่การทำนายของอาจารย์ก็ละเอียดครอบคลุมแบบนี้แหละค่ะถึงจะมาดูดวงแบบส่วนตัว ก็จะละเอียดแบบนี้นะคะดูกันเป็นชั่วโมงไปเลยนะไม่ต้องเสียดายค่าครูเลยนะคะ ก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มา ben.fm99 นะคะ 0639695255 ก็สอบถามหรือติดต่อมาก่อนนะคะเพราะอาจารย์อาจจะคิวไม่ว่างหรือไม่สะดวกเวลาเพราะว่า งานเยอะมากนะคะแล้วก็อาจจะไม่มีคิวว่างก็อาจจะไม่ได้ดูให้ใคร แต่ถ้าจังหวะดี ก็อธิษฐานหรือพลังงาน ตรงกับอาจารย์คุณก็จะได้ดูไวหน่อยนะคะ นะสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะคะขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของอาจารย์นะคะ พบกันใหม่คลิปต่อๆไป สวัสดีจ้า